ยะถามณิโชติระโสยะถา
อ่านอนมาท่านตื่นเลยนี่ ว่าจะตื่นใส่บาตรมาเลยเลยนี่ <laughs> โอ้ยเปียกแม่ ดูนะคะ ดู แม่แม่ เอฟ ซี โอ้ย สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราในช่องแสนคูณนะคะ วันนี้นะคะ อาบน้ำแต่เช้าเลยทำอะไรลูก โอ้โห ดูปาก ไปกัดดินมาที่ไหนลูก นะคะ วันนี้น้องแสนคูณจะพาแม่แม่ เอฟ ซี มาใส่บาตรนะคะ วันนี้โอ้โห อาบน้ำ ตื่นสายนะเด็กๆนะคะ วันนี้แม่แม่ขาเด็กๆตื่นสาย เด็กๆตื่นสายนะคะ วันนี้แม่แม่ขา ดู อาบน้ำบ่ร้อนง่ายดอกมื้อนี้ <laughs> หมุนเป็นลิงเลยอันนี้ ตาแจนกระแตะเด้อจ้ากองพ่อคุดแก้วเด้อ <laughs> เด็กชายน้อย ดู แสนคูณนะคะ วันนี้แสนคูณไม่ได้มาทำบุญคนเดียวนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ขาเดี๋ยวเราให้ไปดูนะคะว่าวันนี้ใคร ทำบุญใส่บาตรกับน้องแสนคูณบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะดู วันนี้นะคะ น้องชายของแสนคูณนะคะ จะใส่บาตรด้วยนะคะคำน้อยคำน้อยนะคะ ดูอาบน้ำแล้วต้องอาบน้ำอีกนะคะ เพราะว่าเล่นดินนะคะ เขาเป็นคนที่คัน ชอบอาบน้ำเสร็จแล้วชอบถู ชอบทาแป้งนะคะ ตอนนี้พี่ควานของเราได้อาบน้ำอีกรอบหนึ่งแล้ว นะคะจากหลังจากที่อยู่เฉยๆไม่เป็นนะคะ โอ้โห วันนี้แม่แม่ เอฟ ซี มาร่วมตักบาตรทำบุญกับน้องคำคูณนะคะ กับน้องแสนคูณด้วยนะคะ โอ้โห มีกองดินด้วยวันนี้ นะคะ ร่วมใส่บาตรนะคะ อธิษฐานกับน้องแสนคูณ คำคูณได้นะคะ แม่แม่ขา ค่ะ ตอนนี้หลวงตาก็มาถึงแล้วนะคะ โอ้พี่กับน้องตอนนี้ ใครจะเก่งกว่ากัน นะคะ อี นะคะตอนนี้ โอ้คุณยายได้ มะม่วง กับป่นนะคะ ดูแสนคูณ
นี่ของ
นี่ค่ะบอกของบักสวดนะคะ ดูนะคะ บักสวดของเรา
เอ้ยทวด
<laughs> ดูดูดู
ใส่ทางนี้ก้อนนี่ทางลงลงตา
โอ้ย อี หลังจากที่ไม่ได้ใส่บาตรมานานนะคะแสนคูณของเรา
อ่ะ
ไอ้หลวงตารับหลวงตาเออ
โอ้เราอีอีอีน้อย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 
น้อยหลวงตาใส่กระเป๋าแล้ว
อ่ะ
นี่นะคะโอ้โห
โอ้หลวงตาพกมาด้วยค่ะ
มีกล้วยด้วย อันนี้ต้องใส่บาตรสมือได้นี่มีกล้วยนำ
เออ
นะไป
หาตังค์ใส่หลวงตาได้บ่อุ้ย
ใส่บาตรด้วยใส่ตัง เดี๋ยวดัง คำน้อย
อ่าสาธุ
ใส่ไว้ลูกใส่
อ่ะใส่ตังค์แล้ว
นี่กำลัง
เออใส่ปลาเออเออ
เอ อนะคะ
เอาน้อยเอาน้อย
ลืมแล้วนะคะลืมการใส่บาตรแล้ว
เอาน้อยทำไม่เป็นอ่า
อืมไปนะคะไปเรามานั่งรับศีลรับพรกันดีกว่านะคะ
วาริหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา ปนะสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุนะคะสาธุกับเด็กๆกับแม่แม่ เอฟซีด้วยนะคะโอ้โหตัวนี้ยังไม่ตื่นเลยค่ะ
อย่าดื้อนะครับ
มันนี่นอนเดียวจบงานมันนี่
โอ้โหคำคูณใส่บาตรวันแรกแม่แม่ เอฟ ซี ขาสุดยอดเลย
เดินไหนไปใส่นั่น
โอ้โห ไป วันนี้เสร็จภารกิจ
ไป
ใส่บาตรใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพาคำคูณกับแสนคูณ
ดูไปกินใหม่ก่อนเดี๋ยวเย็นนี้ จะพาไป
ไปจวดก่อนนี้จะพาแสนคูณกับคำคูณไปจวดก่อนนะคะตอนนี้จะพากันไป
ตัวนี้ไว้เลย
โอ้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 ยางต่ำโต๊ะพี่กับน้องนี่แม่ นะคะดู นะคะ ดู ใส่บาตรเสร็จพากันไปไหนอีกเนาะพี่กับน้องนี่ อ่ะค่ะ เอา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  ของผู้ใดนั่นของผู้ใดนั่น ของผู้ใดนั่นหุยหุยละหุยหุย อีผมหูแม่ลงให้ผมโอ้ยเบิงโอ้โห ลัดเบิงเด้อเบิงกันแล้วเด้อหลุดมือแป้ลาได้บาทนี่ <laughs> โอ้โหดูนะคะดูดูค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะดู โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหตายแล้วโอ้จะไปกินหอนแห้งโอ้ยกินหอนแห้งกินหอนแห้งโอ้ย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  ขนาดดินยังขนาดนี้ทรายจะขนาดไหนแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะตอนนี้โอ้โหใส่บาตรเสร็จปุ๊บ เราโอกาสนี้มานานแล้วนะคะ คุณแม่ควานเมื่อวานแม่ควานลงให้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะแต่ว่าน้องคำคูณแสนคูณ ยังไม่ได้เล่นกันนะคะเมื่อวาน โอ้โห โอ้โหอันนี้ถมดินไว้ทำ หลักให้น้องคำคูณได้นอนข้างนอกนะคะได้ตากแดด นะคะ
เพื่อนผมเธอยืน
เอา แสนคูณเอ้ย เฮ้ยยังคุณ
โอ้ยวัยรุ่นมาแล้ว
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่นมาดูคำคูณทำอะไร <laughs>
เดี๋ยวเสร็จคุณมาดินยุบ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห ผมชอบสิ่งนี้ครับแม่โอ้โหขอบคุณครับแม่โอ้โหโอ้โห
กินครับ
เนี่ย ลงมานอนประท่านตื่นเลยนี่ ว่าจะตื่นใส่บาตรไปเลยเลยนี่
มันตื่นสายอยู่
โอ้
คุณ
โอ้โหมอมแมมเป็น ตุ๊กตาล้มลุกไปได้ไปกินแถวใดอีกบ้านนี้ ไปเลยไปไม่ได้แล้วกินหัวพญายทองใบไปเลย โอ้ไปกินหญ้ากินหญ้าเป็นด้วยบ่ลูก โอ้ยกินหญ้าคืองัวนี่
มามา
โอ้อันไอ้แก่นอันนี้หอยอย่างทุก
มา
โอ้โห กินเสร็จก็อันนี้เลยนะฮะหลัดกันเอาเด้อเบิ้งปะแม่
มามาคุณ
โอ้ กันนะเรือเปียสบายนี่
เงี้ยเชิดข้างหน้าสิเอาแสนคุณเข้าตรงไหน
เอาเข้าข้างหน้าให้ไหลลงไปนู่นไม่ดีกว่าบอก เออดูดู
เออจัดการ
โอ้โห
หนึ่งสอง
เคลียร์รอเดี๋ยวอันนี้ กำไรกับมัน โอ้โหคำคูณหลีกทางให้พี่แสนคูณแล้วนะคะตอนนี้
เออ
ดู โอ้โอ้โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยน้องญาติน้องญาติพี่เล่นแห้งโพด พี่เล่นแห้งโพด นะโอ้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 ไปเล่นทั้งบุญมาลูกให้ดิมันไหลไปทั้งบุญ
โอ้ย
โอ้จะแมนน้องคำคูณไม่กล้าเล่นเลยนะแม่แม่สีขา <laughs> โอ้ยเปียกแม่ ดูนะคะดู แม่แม่ซี โอ้ย จะไปหาตามพี่ควานอะไรว่าเพิ่งไปถูยายวันเพ็ญแม่ พี่คุณเอ้ยอย่าเล่นแห้งให้ลูก สิจะเลยเสียคนในบัตรนี่ โอ้ยทางนู้นไปทำอะไรยายโอ้ยตายแล้ว โอ้โหทำไมเสียงคุณรุนแรงอย่างลูก โอ้ย
เอาบ่ได้แล้วบ่ได้แล้วมา
มาเคลียร์ให้เคลียร์ดินให้น้องไงนี่
เดี๋ยวมาใส่มือแรง
เอา ดูคำน้อยทำอะไรลูก
เออ เออ
เอาบ่ยอมไป พ่อบอกว่าให้เศร้าเหรียญก่อนเหรียญแห้งโพดอุ้ยอุ้ยละอุ้ยละ หน่อยมาดิลูกมาเลยทั้งพี่ลูก โอ้คำน้อยไม่กล้าเล่นนะคะดูเว้ยเอ็ดเพจบังดาเขาแม่ โอ้ยแม่แม่ซี่ใส่บาทแล้วประทันเลย ยางตามต่อยต่อยว่าแต่สิไปส่งหลวงตาหอยแวดบ่แมนเลี้ยวใส่กองดินเจ้าของเลย
มาบ่ สร้างคือบ่มา
เอา พี่ควานเอาน้องคำคูณ
โอ้เอาสร้างมาบ่ได้แล้วบัดนี้พี่น้อง
โอ้ยเบิ่งโต๊ดแตกขี่ไหลพ่อเอ้ย
แต่มันก็สิมักย้ายได้ย้ายยืนให้ทูเนาะ
เออเออเบิ่งแม่แม่ซีโฟกัสไปที่ข้างหลังนะคะดู
ของเล่นนี่
ดูคำคูณ
เฮ้ย มาเลย ครับครับครับคุณ
พี่ควานคำคูณของเรากลัวนะ <laughs> มีแต่คนกลัวแสนคูณนะคะทั้งบ้านเลย
โอ้ยมา กลับบ้านเดี๋ยวแสนคูณไปเก็บก่อนเมื่อไหร่ก็ได้
มาคำคูณมาลูกมามามาอุ้ยยางตามพีแล้วอุ้ยยางตามพีแล้ว
มาเร็วเร็วเร็ว เฮ้ย
ยางตามพีแล้วเห็นพียางออกมา จะไปกับพี่ไหมนี่จะไปกับพี่ไหมนี่ ไปเล่นอยู่บ้านดีกว่านะลูกเนาะไปเล่นอยู่บ้านดีกว่า นะฮะ โอ้ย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  ดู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 เดินตามพี่แล้วนะคะดูเดินตามพี่แม่แม่ดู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  โอ้ยครั้งแรก ครั้งแรกพี่ควานก็เอาเกือบไม่อยู่นะคะเดินตามพี่อย่างเดียวเลย นะคะ เฮ้ยอุ้ยเบิ่งหางสิ ยังอีก ยางคือจะเจ็บขาแท้บ่แม่นดอกเขายางเฝ้า อ่าบ่ท่านพี่ ไปต่อกองนู้นเลยไปต่อกองนู้นเลย ให้เสียนคุณดิ้นอยู่นี่แหละ <laughs> ยางเฝ้า ยางขยืกขยืกอยู่
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเล่นพังเบิร์ดเดอร์เขาหอมน้ำ โอ้ยเบิ่งเบิ่งไปใส่นั่นนั่นไปใส่นั่น
โอ้
โอ้ยละเออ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 ดูคำคูณของเรา นะฮะโอ้ดูเซียนคูณ
แสนคูณเรียนแห้งพุ่นไว้น้องบ่กล้าเล่นน้ำ
เนาะ
ตอนนาฬิกาเออ ลัดเอาเฮา
โอ้ดูเซียนคูณเขาจะเหยียบหินเลย
เราจะทุบหินก่อน
จะทุบหินให้น้องก่อนนะฮะ เดี๋ยวข้าวหอมตื่นขึ้นมากองกินหนูหาย <laughs> นะฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โห ปานบ่เคยพบเคยพอพี่น้องเอ้ยเบิ่ง โอ้ จะได้เรียนแห้งให้ลูกสไลเดอร์
ไหลไหล ไอ้คุณกำจัดดินก่อน
โอ้โห
ทุบดินให้หน่อย
เออ เออก่อนดินบักไงเนาะแป้นเบิดเนาะ เอาไปลูกขึ้นไปเลยฮึบฮึบขึ้นไปฮึบ
นั่งอยู่เตียงพุ่นละ รออยู่พุ่นละ
อืม ไปใช้ดอกอยู่กับพี่นี่แหละ นะฮะ แทนคุณถอยลูกถอย ดูแสนคูณมอมแมมมาค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ดู โอ้ไปลูกไปเล่นว่ะเอา พี่ไปเล่นน้องก็ไปเล่นไปลูกไป ไป เอาบ่เล่นบ่เล่นไปแล้วเด้อสร้างเจ้า <laughs> ทำหน่อยไปบ่เลี้ยวหลังเลย ไปเล่นทางทางผุนบ่ได้หมดมันไม่หมดทางผุน โอ้โหดูแสนคูณ แสนคูณเต็มที่เลยลูก โอ้โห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 เอ้ยเฮ้ยนะคือเป็นก้าวแท้คือเป็นก้าวแท้ คือเป็นก้าวแท้ลูกพี่ ดูเอามาวะลูก บ่เล่นบ่ คำคูณคำคูณหนีไปกินมะม่วงแล้วนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ดูแสนคูณ เออสวดสวดเอ้ยสวด สวด นะ ควานเจียวกับควานอ้นเขาชอบเรียกนะสวดนะ เอินมายางพันหะกับสวดนะ เออลูกเอ้ยหมดหมดหมดออกมามาสิเพ่ เออดูคำน้อยดีกว่านะคะแม่แม่ค่ะคำน้อยคำน้อยโอ้โหโอ้โห นี่ฟินเหลือเกินแม่ครับ ฟินเหลือเกินอ่ะขึ้นไปลูกขึ้นขึ้น พี่กระหน่องโอ้มีแต่ภูเล็บดำเลย เออเออเออเดี๋ยวจะไม่เครียดใส่เสานั่น หืมเออตะลุยแล้วบาดนี้เอา เบิ่งออเดอร์เรียนแตกสะได้บาดนี้ <laughs> มี นั่น โอ้โหเป็นภาพที่สวยงามมากมากเลยนะหัวชนกันเลย โอ้ใส่บาตรแล้วมีพลังนะฮะพี่ควานว่า แต่ได้คือขี่ไหลเยอะหยอดใส่แต่ดิ้น หาวแห้งต้องขี่ไหล
โอ้ย
ยังอีกบาทนี่เอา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 สิเตะเอาน้องไง
มามามาเร็วเร็วเร็ว เบื่อแสนคูณแล้วไปดีกว่า
เบื่อเสียนคุณแล้วมันวะ
ไอ้มันจะไปใส่ดัน
ดู
เก่งเก่งเอาน้องพาไปกินน้องไปเก็บนะฮะ
บ่แล้วพุ่น
ไม่ได้สนใจเลย มามาลูกหลาป้าพอแล้วมา เฮ้ย
ตามตามมานี่ตามลูกมานี่
โอ้เครียดเครียดแล้วบักไงแล้ว
โอ้ยเฮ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 ้ยแม่ได้ลูกเฮ้ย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 มึงก็เอาเอาสร้างนี้
เอ้า เอาจะเตะมาแล้ว
โอ้โห นั่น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 ห้วยห้วย
เอาอยู่แล้ว
เฮ้ยห้วยห้วยห้วยยังจะซี่
เอาอยู่เอาอยู่แล้ว
โอ้ใส่บาตรได้มีแห้งหลายแท้
อีตอนฟังได้ป่ะเนี่ย
โอ้ยตายเลยแสนคูณเฮา พอกับเมกับบ่เว้นเด้อพี่น้องเด้อบ่เป็นตาเลี้ยงไงอย่าไปโพด โอ้ไปอยู่วัดเฮ็ดบาปหลวงตาแท้ เออ ดูอันนี้ทำอะไร เออเล่นจะได้เสียงขักแอ๊กล่ะ อาตานออกนี้เลยตาสู <laughs> วันนี้แสนคูณคึกนะลูก โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออ พ่อมาฟังพี่พ่อนั่น แล้วเอายังให้ลูกเออตามเอาน้องโอ้ยเนาะ ตามเอาน้องแห้งให้ลูก ดูไปชนเอาน้องตึมอย่างแห้งเลยวันนึง ตอนกันเดาะใส่จ้ากัน โอ้โห ดอนหมูพืชจ้า อยากจ่าลองยี่ไปเอาลองเลย เออเออเออเอาแล้วพอโยนยังให้มาเล่นเออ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 นี่จือบอบาทนี่จือบอ เออ มื่อนี้ไอ้จ่าอาหาร เด็กๆพากันกินอาหารแบบ
สวยมาก
ฟุ่มเฟือยมากเลย
ไปออกดูนานแล้ว
โอ้โห
ไม่คือไม่
โอ้โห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 โอ้
เอ้ย
เห็นหมามาได้เลยเห็นหมามาได้เลยเห็นหมามาได้เลย
มา
เห็นน้องตาลมาได้ตาลเอ้ยตาล เออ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  เห็นสร้างมาเล่นกับมานอนให้สร้างก็เหยียบได้บ่เนี่ยตาลแม่เอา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 แสนคูณคุ้มคุ้ม คุ้มคุ้ม คุ้มจัดการตาลในบ่นี่ เออเออเออ ลูกบอลนี่เละ มันมีเหลือครับ เละอะไรลูกฮะโอ้ยโอ้ยหน่อยนะโอ้ยโอ้ยไปไหนนั่นไปไหนนั่น ไปบ้านยายแล้วเข้าไปบ้านยายแล้ว
มาถอยมาหน่อย มามามาเร็วๆมาไปเก็บมาไปเก็บไป
เขาเข้าไปบ้านยายแล้ว เข้าไปเก็บเลยศูนย์แล้วเป็นศูนย์ศูนย์แล้ว
มามาเยอะๆ
ไป อะไรเยอะเยอะมามา มาลูกมา มามานะคะตอนนี้ เด็กๆห้าวมากเลย โอ้จอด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  โอ้ยหนอแสนคูณหาวแห้งเบิ่งกี่ไหลแล้ว โอ้เนี่ยอ่ะสร้างเจ้าพี่ควานสร้างเจ้า นี่นะคะตอนนี้เอาเด็กๆเล่นเอาเอาอีหยังอีบานนี่
โอ้ยถอยมา
บจบมามาปิดคลิปลูกมาปิดคลิป
แล้วพอแล้ว โอเคนะครับ มา
โอ้ยบยอมบยอมบยอม
มา โอ้ยอ๋อโอเคนะไม่ เอฟ ซี เดี๋ยวตอนนี้เราต้องขอตัว เก็บน้องแสนคูณก่อนนะครับเพราะว่าเริ่มเริ่มเอาไม่อยู่แล้วนะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตาม นะครับ โอเคนะครับแม่ เอฟ ซี ก็ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ไม่ได้ โอ้ยนิ้วกีแล้วบัดนี้ มา เอ้ย